บ่ จะไปกระวี่บ่
มัน ไม่ได้รอบมันไง
อ๋อต้องมันรอพอง อ๋อต้องให้วอลเล่ใหญ่เนาะ
นะสติ๊กมาตึกกวง
ไม่ให้ดู
<laughs> จานด้วยจะติ๊กเร็วเหรอ
เฮ้ย
ก็ได้ไอ้บอง
เกลียดแต่ละปีเมตร
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีจารย์ชูครับโอ้วันนี้มาไกลมากเลย
มาคนเดียวด้วย
ฮะ
มาคนเดียว
มาคนเดียวได้นี่มากับเสียนนท์นี่ เสียนนท์ก็มาครับนี่
เจนน
นนท์ไฟเตอร์
ลอยมา
ลอยป่ะ
ไหลเมียมา
ลอยลอยเมียมาเสียตัวให้จารย์ชูหรือเปล่า
เดี๋ยวบ้านแน่ รู้บ้าน
ที่พาผมนั่งในรถแอร์เย็นๆโดยให้ผมนั่ง นั่งในโถล่ะ
บ่ กูหยับเลย
บอยก็ซื้อมาให้
นั่งไม่ได
เตี๋ยว้ก็พาไปกินอีก
<laughs>
ที่เราลำราตรอรถเองเทียมมาเหรอ
อืม
เรามาลังเธอคลิปจอคลิปเลย
บ่
อย่างนี้ผมอดแน่นอน
นี่ครับวันนี้เรา ตามมาดูหน้างานของจารย์ชูประมาณ ร้อยกิโลครับ ไกลมากเลยี
ย ร้อยกิโล
ร้อยแล้วเนาะ
โอ้ยจับบังตรวจมา
เจ็ด
อืม
จริงนะ คือไป
ไกลแล้วเนาะ
ได้ได้ไปดูรถเสกยัง
ฮะ
รถเสก
เป็นไร
อ๋อไปทำมาใหม่
เฮ้ย
จูนทำไม
อู้ อู้
จองหลังเยอะขะไปบะเนื้อมโตเลย
เฮ้ยน่ะ
ตรเพลินมา
ตรงกันล่ะ
ยก
โอ้อยู่ไหมอยู่ในกินกินน้ำกินน้ำมึงบุรีรัมย์นู่
อืม
อืม
อยู่มา
เมื่อไร
พวงคือเลยปรำคือ
อู้แรงจริงนะ กูต้องยบเลย
อาราเดรีแมปโมปิดานั่นรีแมปมันนำนานได้
บ่
แบบ
เรือเองมันแรงพอควัน
พี่มันไม่ได้แรงหรอกแบบนั้นอ่ะโคตรอืดอ่ะ
อืม
รถเอ็กอืดมาก อืด
แซงจดปู
แต่ไม่วิ่งด้วย รอรอบว่า รีแมปมาอะไรแบบ
อันนี้ทำไมนี่สุดจัดเลย
อู้ แรงจะรถมาติด
แม่นหรอ
อืม
เพราะโอ้ยไม่เป็นแรงจริง
เพราะเขาจูนมา ไอ้ควันเยอะแล้วก็ อะไรวะกราฟอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปเตี้ยมันเสมอนะแต่เลย
กราบเป็นพาน
อืม พวกน้ำมันพวกอะไรเลยรุนเวียเติมปรามโรยโตดอลสระมาดจะเดียเลย
บ่
มาดบอดเหาะบวิ่งบอดสระกรุบัน รถมา
นี่นะ
เจอปีรวยไอ้หมดหรอก
มาเติมเติมใบโรยนี้ใครโนปันเดเลย
บ่
โมบีเนาะ
เป็นประหยัดน้ำมันบ่
ถึงเนี่ย
โอ้จูนระบบมันประหยัดน้ำมันด้วยจูนน้ำมันด้วยใช่ไหม
น้ำมันนิดนิดเพิ่มควันนิดนิด
อ๋อ แน่นอนมาก เสียเอกทำมาใหม่แล้วเราต้องไปชมกันไม่รู้วันนี้เขาอาจจะโชว์กันแล้วมั้ง มันตัดสับระเบิดเออ
เนาะ โชว์อยู่แล้วเซียนนะกี แบบ ไปยันอยู่ ไปพาไป
มัดลา
สองพัน
สองพัน จัดเลยครับเสียเอก
น้ำพี่มิ้มซื้อมาอร่อย
ได้ไหม
อืม
นึกว่าสิบเจ็ดเนี่ย
ซื้อแต่ไอ้นั่นมาบ้างกันนะ
นี่ซื้อแต่ตัวนี้เขาว่า
ดูตัวอย่างวะ เอาไว้ไปทำ
เวลาเราไปสูบอะไรได้เลยดิ
โอ้ยกี่นิ้วดูก่อน
ฮะ
ดูอะดูเบอร์ไว้เลย
เดี๋ยวต้องไปดูตัวอย่างครับให้ไปทำให้ปลาตุ้ม
เดี๋ยว
สูบไอ้เบนซินนี่เปลืองชิบหายเลย
อันนี้พ่วงทีละสิบโลได้
สูบเบนซินกว่าจะได้ขุดกว่าจะได้สูบออก
ลงทุนซื้อไอ้นี่มาเนี่ยกี่พันเนี่ย
สองพันห้าถึงไหมสามพันถึงไหม
ห้าหกร้อยแล้วตัวตัวสูบนี่เท่าไหร่ ตัวเนี่ย
สี่พันกว่า
สี่พันกว่า
สี่พันมันก็ใช้ได้
สี่พันก็น่าลงทุนได้มิม
หลายปี ไม่ใช่ว่ามันใช้นี่เลย
อ๋อนี่ครับ
ไม่มันต้องมันต้องหาที่ยืนให้ให้รถไถเขายืนได้
ตำแหน่งยืน
ตำแหน่ง
ไม่พูดถึงเรางานขุดเราก็ต้องมีแมคโครไปอยู่แล้ว
เออ
แล้วก็ทำที่ให้ไม่รถไถยืนตรงไหนก็ได้
นี่เขาสูบคลองทั้งเส้นเนี่ยทั้งเส้นเนี่ย
ครับ
นี่แหละแมคโครมันก็แต่งให้เราก็
ครับ ผมมันมีแต่สูบเบนซินสนอง
โอ้เป็นสินซูนบาท
สนมนองบ้านจีไรในจำตึกค่ะ อันนี้มาปุ้มหน่อยเนาะ
ดีไม่ดีพังหมดอีก
แต่ อันนี้ รถ รถไม่มีปัญหาด้วยเนาะถ้าถ้าเราใส่ใช้งานมัน
ไม่มีโอ้มันปั่นนั่นหนักกว่านี้อีก
มีปัญหาพวกนี้มันหม้อน้ำมัน มีระบายความร้อนหม้อน้ำในตัวของมัน
มันมันปั่นใน พี ที โอ หนักกว่านี้อีกเนาะ
เอ้ยหนักเยอะ
ปั่นในไอ้อะไรนะไอ้โรตารี่อ่ะ
ใช่มันต้องเร่งจนได้รอบ
ครับ
แต่พวกนี้มันจำเป็นต้องเร่งมากมายแค่ติดเครื่องมันก็ไปแล้ว
นี่ครับจานชูมาทำแค่นี้ครับนี่
อันนี้เราก็ไปซื้อโมเล่อันนี้ลูกตา
เสร็จไหมวันนี้จาน
อันนี้ก็เชื่อมแท่นขึ้นมา
เดี๋ยวไปทำฝั่งนู้นไป
ได้กลับบ้านไหม
เสมอเท่ากับตัว
ครับ
ได้กลับบ้านไหม
แก
ไปหน้างานใหม่เลยครับ
เดี๋ยว
มีหน้างานมาอีก
เดี๋ยวผมพาไปต่อ
เนี่ยตรงฝั่งนี้เดี๋ยวทำใหม่
ทำล็อกตายเลยแต่ล็อก
อ๋อ
รอน้ำมัน
โอ้จานชูครับ บินเดียวครับวันนี้บินเดียวอ๋อไม่ใช่บินคู่กับ
หุ้นส่วนครับ
เอ่อหุ่นส่วนเสียนนท์
หาคนส่วนเลี้ยงเบียร์เด้อเงี้ยนี่
หาหุ่นส่วนป่ะ
บะเลี้ยงเด้อตะเกมโมบ่
โอ้ตัวเตรียมมุนหน่อย
โมเตชายเลย กิตโม
นะเรียกบะเลี้ยงเบียร์เด้อตะเกมมันโม
โอ้
พรุ่งนี้วางแผนจะปูนู้กิตโมย
บ่
ไง ก็ไอ้ เสียนนท์ยมาใส่ตุกก็บอกปีอาบตามว่ายายตัวนั้น
มอไซค์มันนึงเลย
ยายรับจบเมียนเลยจบแถวแต่เด็กเกิดโมเกิดที่กระดามแถวแต่ตู้
ดึงมอไซค์แล้ว ทะเลเลยเติม
เออมาใส่ลังกบะ
ดูเตี้ยนูตราเตี้ยนูตราตรา
เข้า
สี่แยกกันเนี่ย
อ๋อเข้าตัวนี้ละ
สี่แยกกลางหมู่บ้านน่ะโกดัง แล้วก็รีดน้ำ
ได้แล้ว นี่ก็ต้องเล็งตัวนี้ให้มัน มันพอดีกับมาให้มันตรงกับ
สองลิตร
สมพงษ์ครับ ออกงานไกลเลยครับสมพงษ์
เอานำ
สนใจครับป๋าตุงสนใจครับว่า
ใจแล้ว
เอ่อ จะเอาไปดัดแปลงที่บ้านครับ
เล็ง บอลก็ใช้
แต่ตัวเนี้ยถ้าไม่มีแมคโครอ่ะถ้าที่ไม่เสมอก็ไปตั้งยาก
เอาใบมีดมันไง
ครับ
ใบมีดดิ
ใบมีดมันก็แต่งของมันเอง
อ๋อ
อ่านี่ใบมีดแต่งได้
ใช่เนาะ
เอากับมันมีใบมีดอยู่เนาะ
อืม
เออ
มันก็ดันแต่งเลยเนาะ
ทำได้แต่มันจะช้าหน่อยทำไปโคมนก็
เออ
เออแต่มันจะช้าหน่อยเนาะ
ไวไง
ไว
ผมก็ใช้
เหมือนกับไมโครตัวนี้ขึ้นมามาก็แต่งแต่งให้ก็
ครับ แต่ถ้าเอารถไถตั้งเออแต่งเองก็ช้านิดนึง โอ้ นี่ลองล็อกไว้ ซูบซูบโจสแรน้ำเป็ดเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวผมสูบเข้านาผมนี่ไม่ถึงสองคืนน้ำแห้ง
อืม
ปีนี้เลยไม่สูบเพราะน้ำมันจะเต็ม
อันนี้อันนี้สูบได้กี่ชั่วโมงนี่ทั้งวันเลยวะถ้าสูบอ่ะ
โอ้ผมเล่นคืนตลอด
ทั้งคืนเลยวะ
สี่สิบแปดชั่วโมงผมไม่ดับเครื่อง
อ๋อ
ไม่มันมันใช้รอบต่ำมันไม่
งั้นเขาขุด
อ๋อ
มันไม่ไปได้หรอก
รอบตามแล้วก็
ก็มันมีพัดลมช่วยในตัวมัน
อืม
อ๋อ ห้าศูนย์หนึ่งแปดครับ
เกียร์ เกียร์พี ที โอ มันรอบเท่าไหร่แล้วมันใช้รอบเกียร์ไง
ถ้า ถ้าต่ำกว่านี้มันจะ
เนาะ
มันจะเอาถ้าเล็กกว่า
รอบอันนี้มัน
อืม
นี้มันเครื่องมันพังบ่
นี่จะตุ้งก็ใช้รอบนี้
รอบไหน
นี่เดี๋ยวเรามาดูกัน
มันมีสองรอบเนาะ
ไหน
ห้าร้อยสี่สิบกับเจ็ดร้อยห้าสิบรอบเนี่ย
ส่วนส่วนมากถ้าสูบน้ำเขาใช้ตัวไหน
ไม่รู้เขาใช้ตัวไหน
อ๋อ
มันแล้วแต่
ตัวนี้เขาดันขึ้นนี่บ่ อ๋อ ขึ้นลงแค่นั้น
แต่ต้องทดตัวนี้ให้ได้นะครับทดทดมูเล่
โมเลตัวนี้ต้องเล็กอยู่แล้วเนี่ยตัวนี้ตัวเนี้ยตัวน้ำปกติ
เราจะได้รู้ว่า ฮะ ไม่ตัวเนี้ย
ฝั่งฝั่งนู้นต้องใหญ่อยู่แล้ว
เวลาใหญ่ให้มันเร็วป่ะ
อืม
แป๊บเดียวครับแห้ง
กินปลาอยู่แล้ว เดี๋ยวเราก็กินปลามาเลยนะโบย
จะได้กินปลา
นี่ตีล็อกเลย
เฮ้ยโคลนเยอะได้เองนี่จมเนี่ย
<laughs> จมไม่โคลือลางเลยเนาะเล็ก มาไม่ทันจานชูครับเสร็จไปแล้ว
ต้องลงทุนตัวนี้
ยังยังไม่เสร็จเลย
สี่พัน ตัวนี้ก็ประมาณ
พี่ตินให้ไปทำตรงนั้น
ทิ้งไว้แปดร้อย
ทำอีก
เดี๋ยวมันพังมาเดี๋ยวต้องกลับมา
เนี่ยตัวตัวที่แปลงมา
เออเนาะ
นี่นะครับ
ทั้งกับแย่อีกยับติด
โลนึง
ต้องมาอีก
แล้วเราก็ไปเจาะรูบ่
หลายรอบเลยทีนี้
เจาะรูแล้วก็ใส่
สายตัว เอ็ม ครับ
ลงไปเลยทีนี้
สูบเพื่อจะเทอะไรไม่รู้แก้ไข
ตำแหน่ง
เพราะว่างานยังไม่เสร็จน้ำมาก่อนครับ
มีสายพานอีกดิ
ก็เลยต้องสูบ
ต้องใช้สายพาน
แพงกับสายพานเลยแหละ
ความยาวพิเศษ
แพงไหมสายพานนี่นะ
เก็บนี่เป็นหลายอาบเลยครับ
โอ้ไปบ้านเสียตินเยอะแยะเลยนี่
นี่
รถเกียวอ่ะ
รถเกียวไม่มียาวเท่านี้หรอ
ที่ถอด ฮะ
ไม่มียาวเท่านี้หรอ
บ่
ไม่มีรถเกี่ยวแค่ยาท่าน
อ๋ออันนี้อันนี้สายพานพิเศษบ่หรือยังไง
ครับเราก็สั่งตาม ที่จริงผมอยากได้ยาวกว่านี้แต่มันไม่มีขาย
อ๋อ
ยาวนี้ต้องผ่ากลาง
ใช่พวกที่เขาดึงน้ำในนา
อืม
มันต้องสั่งเอาบ่
สั่งต้องสั่ง ต้องซื้อสั่งไม่ได้ต้องซื้อ
ก็ก็สูบทั้งทั้งวันทั้งคืนก็ ก็ได้ครับ ถ้ารถเล็กมันจะพังบ่
รถเล็กมันก็
รถเล็ก มันสู้ไม่ไหว
พังไปหลายคันแล้วที่มาสู่คลอง
อ๋อ <laughs> พังไปหลายคัน
ที่มาสู่คลองจนเขาเขา
ตอนอยู่นู่น พี่นนท์ ตอนอยู่นู่น อันนั้นปุ๊บควันท่วมเลย
บ่
เมื่อตอน
ดับเลยอ่ะ
ตอนอยู่โนไทยอ่ะผมเอาเล่นสดับคามือเลย
นกเวลากำลังมัน
ไทยเล็ก
ตบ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 
อาจารย์ชูจะเราสามคน
สูบปรึกอะไรเงี้ยเลยบ่
ขาดห้าสิบแรงนี้
ตบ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 
อ๋อเร่งแรงเกินหรือเปล่า
แค่วันเดียวเอง
ฮะ
ได้
ทุกวันเดียวเอง
เร่งเร่งแรงเกิน ไหมนะ
เดี๋ยวรถเรือมันรวมหมดแล้ว
มันตึงอ่ะพี่มันตึงเครื่องมันรวมแล้วอ่ะรถไถน่ะ
น้ำมันเครื่องมันไม่ดัน
โอ้หยับเลย
รู้ต่อดิ
ยี่จานชูแต่เสมอ ห้าสิบเซนจะนับนู่นหลังลิกบาล
น้ำมือหนูห้าสิบเซนจาน
ไม่เขา มามาทำลึกตรงนี้ไง ให้น้ำมันไหลมานี่
ใช่เหรอ โอ้ลึกกันนี่
อู้ ลึกครับลึก
โอ้เสมอคอเลยบ่
เนี่ยร้อยเจ็ดสิบห้าเนาะเสมอคอเนี่ยไม่ธรรมดา
จานชูแต่เสมอกบาลกวงนะ เออ นี่เวลาเจาะตัวนี้
เขาบอกจะสูบสองชั่วโมงแห่งเคยมีแล้ว
ชู ชู
ครับ
ก็หกเก่งเลยว่ะ
<laughs>
อ่ะพุกเล็งสายพันธุ์นี่
มาน้ำมาน้ำแค่นี้เองผมปิดแป๊บเดียวอีกนะ โอ้
ยับเลย
มัดยังไอ้มัดยังมัดแล้วดึงสายพาน
ลิกกอบัดเลย
บิดสายพานหน่อย
แต่ล็อกไหนล็อกแรกหรือล็อกสอง
ล็อกในล็อกใน
เอ๊ะตอนผมจิ้มดูทำไมมันตื้นแท้
อ๋อมันจะมีสายพานอีกตัวหนึ่งมามาพ่วงกับตัวนี้
ใช่
เพราะว่าเป็นสองร่องครับ มันมันต้องบิดทำไมอ่ะ
เพราะมัน
ไม่เอาตรงๆไม่ได้เหรอต้องบิดบ่
รอบมันอันนี้ไง มันต้องเอาท่อมาอยู่ฝั่งนี้มันถึงจะได้ไม่ต้องบิด
ถ้าตรงเราต้องเอาหัวมันมาฝั่งนี้
อ๋อ
ถ้าไม่บิดมันไม่ได้มันรอบมันไม่ไปมัน
อืม
สลับรอบไม่ได้
อ๋อต้องต้อง
แต่ถ้าไม่ต้องบิดก็คือเอาหัวมาเด็กไว้แถบนี้
เพราะว่าตัวนี้มันจะหมุนคนละข้างอย่างนี้บ่
ถูกต้อง
อืม
เอาสะพานตัวเล็กครับ
ติดตั้งก็ไม่ยากครับแป๊บเดียว
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ
จับลาวเหรอ
ครับคลิปนี้สวัสดีครับ
จับ